สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปินเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ปินด้วยค่ะ วันนี้นะคะเรายืนอยู่กับนะคะรถ Next Gen นะคะ XLS ค่ะ มาใหม่แบบ Open Cab ค่ะ แบบ Open Cab แบบ cab เปิดได้คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาด้วยในราคานะคะ ราคาเปิดตัวมาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าภายในออปชันในใน section รุ่นนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่ XLS เราได้อัปเดตมาแล้วนะคะ มาดูกันที่ภายในเลยค่ะอ่าจะเป็น Open Cab แบบเปิดได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น cab ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เบาะ cab นะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นเบาะนะคะ ปรับเบาะผ้านะคะ ปรับ manual ค่ะ เรามาเริ่มเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ด้านในที่เป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้แล้วก็จะเป็นรุ่นที่แบบใช้กุญแจไขอยู่นะคะ ยังไม่ push start ค่ะ มีนะคะที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้านะคะ ไฟหน้าออโต้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่ะ หน้าจอ ที เอฟ ซี หลังพวงมาลัยก็จะเป็นดิจิตอลแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้จะมีเชื่อมต่อ Sync เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อ Sync โฟร์ เอ ได้ทั้งหมดนะคะ ยกเว้นอ่า อ่าเขาเรียกว่า cruise control นะคะ ควบคุมความเร็วรุ่นนี้จะยังไม่ให้ได้ให้มานะคะ ในส่วนของ Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์และรองรับนะคะ ที่ชาร์จนะคะ Type C และ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้จะยังไม่มีที่ชาร์จสำหรับไร้อุปกรณ์ไร้สายนะคะ เป็นเกียร์แบบออโต้ค่ะ เบรกมือนะคะ ยังเป็นแบบมือแบบ manual อยู่นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วสองตำแหน่งนะคะสำหรับให้ในรุ่นของ Next Gen นี้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะ พวงมาลัยนะคะ ที่ปรับฟังก์ชันง่าย ๆนะคะสำหรับการใช้งานในรุ่นของ section นี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบกระชับนะคะ หากเราขับเร็วพวงมาลัยก็จะหน่วงให้ตามความเร็วที่เราขับนะคะ มาพร้อมด้วย Airbag นะคะอันนี้ สอง จุดตรงด้านหน้าด้วยกันค่ะสำหรับในรุ่น XLS Ford XLS ของเรานะคะ ที่ปรับเปลี่ยนมาใน section ของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับ ในส่วนของราคาที่เปิดมานะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มมาก ๆ เลยค่ะสำหรับกระบะแคปนะคะสำหรับเหมาะสำหรับบรรทุกและเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับขี่ได้ง่ายขึ้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะบรรทุกในเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆ ราคาเบาๆนะคะ เสนอเลยค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ XLS นั่นเองค่ะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ปิ้นค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง วันนี้นะคะที่เราโชว์อยู่จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าของ XLS นะคะด้านหน้าก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีเทานะคะ คล้ายๆอ่าคล้ายๆในรุ่นของ Wildtrak แต่ว่าจะไม่เป็นกาไฟนะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าแบบสีดำแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้โรงงานให้มาเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน หากลูกค้าท่านใดจะเพิ่มเติมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาพูดคุยเรื่องอุปกรณ์กันได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะลูกค้าสนใจโทรมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Lo caliente del sol que se te metió, no me deja quieta, nena.